สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายน ปี 2566 เรามาฟังผลบอลพรีเมียร์ลีก 2022-2023 นัดที่ 32 ของเมื่อคืนนี้กันค่ะ พร้อมอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดค่ะ เมื่อคืนนี้มีการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด 5 คู่ค่ะ คู่แรก ฟูแล่มเอาชนะลีดยูไนเต็ด 2-1 คู่ที่ 2 คริสตัลพาเลซเสมอเอเวอร์ตัน 0-0 คู่ที่ 3 เบรนท์ฟอร์ดเสมอแอสตันวิลล่า 1-1 คู่ที่ 4 เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะวูฟแฮมตัน 2-1 และคู่สุดท้ายลิเวอร์พูลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-2 ค่ะ ทำให้สรุปตารางคะแนนณวันที่ 23 เมษายน ปี 2566 เป็นดังต่อไปนี้ค่ะ ที่ 1 จ่าฝูงยังเป็นอาร์เซนอล แข่ง 32 นัด มี 75 คะแนน ที่ 2 แมนซิตี้ แข่ง 30 นัด มี 70 คะแนน ที่ 3 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่ง 30 นัด มี 59 คะแนน ที่ 4 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด แข่ง 30 นัด มี 56 คะแนน ที่ 5 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แข่ง 31 นัด มี 53 คะแนน ที่ 6 แอสตันวิลล่า แข่ง 32 นัด มี 51 คะแนน ที่ 7 ลิเวอร์พูล แข่ง 31 นัด มี 50 คะแนน ที่ 8 ไบรตัน แข่ง 29 นัด มี 49 คะแนน ที่ 9 ฟูแล่ม แข่ง 31 นัด มี 45 คะแนน ที่ 10 เบรนท์ฟอร์ด แข่ง 32 นัด มี 44 คะแนน ที่ 11 เชลซี แข่ง 31 นัด มี 39 คะแนน ที่ 12 คริสตัลพาเลซ แข่ง 32 นัด มี 37 คะแนน ที่ 13 วูฟแฮมตัน แข่ง 32 นัด มี 34 คะแนน ที่ 14 บอร์นมัธ แข่ง 31 นัด มี 33 คะแนน ที่ 15 เวสต์แฮมยูไนเต็ด แข่ง 30 นัด มี 31 คะแนน ที่ 16 ลีดยูไนเต็ด แข่ง 32 นัด มี 29 คะแนน ที่ 17 เลสเตอร์ซิตี้ แข่ง 32 นัด มี 28 คะแนน ที่ 18 เอเวอร์ตัน แข่ง 32 นัด มี 28 คะแนน ที่ 19 นอตติงแฮมฟอเรสต์ แข่ง 32 นัด มี 27 คะแนน และลำดับสุดท้าย เซาท์แฮมป์ตัน แข่ง 32 นัด มี 24 คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลการแข่งขันบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2022-2023 นัดที่ 32 ของเมื่อคืนที่ผ่านมานี้ค่ะ พร้อมอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดณวันที่ 23 เมษายน ปี 2566 ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ